ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Anime Adventure กันแล้วนะครับผมอีกเช่นเคยนะผมสำหรับเกมนี้นะครับผมนะไม่เคยขาดไม่เคยหายนะผมก็อาจจะขาดไปบางส่วนนะครับผมนะบางอัปเดตนะครับผมทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมทุกคนนะก็จะมารีวิวอ่ามันชื่อตัวอะไรนะ อะไรนะ อาอาบิโดอ่ะอาบิโดใช่อาบิโดนะครับ เป็นร่าง golden นะครับผมทุกคนนะ อีโว แล้วนะครับผมเป็นร่างที่เอ่อเพิ่ง อีโว ไปเมื่อกี้นะทุกคนก็ให้ทุกคนแบกแล้วก็ให้พี่ปอนเขาแบกมานะผมทุกคนนะ <laughs> กว่าจะได้มาก็โอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของการเอ่อ damage แล้วก็วงกันนะว่ามันดีไหมหรือว่าเราควรที่จะไปย่อยให้ท่านไอของเรานะครับผมทุกคนนะก็ใครที่อยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนไปกันโอเคทุกคนมาวันนี้เราจะมารีวิวอ่าอะไรวะมันชื่ออะไรนะลืมไปละไอเอ่ออาบิโดใช่อาบิโดนะครับผมทุกคนนะอ่ะวางเลยครับผมขั้นแรกของอาบิโดนะครับผม damage อยู่ที่สามหมื่นอ๋ออันนี้รวมเป็น buff ร้อยไปด้วยนะครับผมนะทุกคนอืมนะก็สามหมื่นหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับผมทุกคนอ่ะอัพไปอีกโอเค damage ก็จะเพิ่มเป็นแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมนะเวลาการโจมตี ห้าจุดห้า นะครับผมวงก็ สิบหกจุดเก้า นะครับผมทุกคนนะการันตีไปประมาณ สิบเจ็ด เลยละกันวงนะครับผมอืมโอเคอันนี้เป็นท่าใหม่ครับเฮ้ยใช่ป่าวะอันนี้ท่าใหม่ของอาบิโดนะครับผมทุกคนนะจะตีอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับผมทุกคนนะระยะเอ้ยระยะก็เพิ่มเป็นสิบแปดนะครับผมทุกคนนะโอ้ยตัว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 หลุดตัวหลุดโอเคโอเคทุกคนเข้าเรื่องเลยอ่ะระยะเพิ่มมาเป็นสิบแปดนะครับผมเวลาการโจมตี หกจุดสี่ วินะครับผมทุกคนนะโอเคครับอีก หกพัน นะครับผมอันนี้แบบ buff ร้อยแล้วนะอันนี้ buff ร้อยของกีฟีดแล้วนะผมทุกคนนะ อ่ะ อัพต่อไปนะครับผมเป็น สองแสนห้าหมื่น นะครับผมทุกคน ตี ห้าจุดเก้า วินะครับผมทุกคนนะ วง สิบเก้า นะครับผม แปดพัน โอเค damage ก็จะขึ้นมา สามแสนหนึ่งหมื่น แล้วนะครับผมทุกคนนะ แล้วก็เวลาการโจมตี ห้าจุดห้า วินะครับผม เพิ่ม โอ้โห วงเพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด นะครับผมทุกคนนะ โอเค เรา เรามาดูท่ากันหน่อยนะครับ อืม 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 มันจะวิ่งกระโดดเข้าไปแล้วก็ฟันนะครับผมหลายรอบเลยนะครับ สองฮิตหรือเปล่าไม่รู้แน่ ไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ เอาไปอีก เก้าพัน นะครับผม โอเค เก้าพัน ใช่ไหม ก็จะเป็น skill ใหม่นะครับผม เป็น skill เอ่อ เนี่ย เป็นกรอบนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมแล้วอ่ะ อืม ทรงกระบอกเลย <laughs> ไม่รู้ดิ แต่จำไม่ได้ นะ ก็ damage อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น นะครับผมทุกคนนะ เวลาการโจมตี เจ็ดจุดสาม วินะครับผม วง ยี่สิบสองจุดสอง วินะครับผม อ่ะ อัพไปอีก หมื่นสามพัน นะครับผม อืม ก็ damage อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมทุกคนนะ เวลาการโจมตี หกจุดแปด วินะครับผมนะ วงก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสามจุดสอง นะครับผม อ่ะ อัพไป อันนี้ก็จะตีขั้น สี่ สี่ สี่แสนแล้วนะครับผมทุกคนนะ สี่แสนหกหมื่น นะครับผมทุกคน แล้วก็วงในการโจมตี ยี่สิบสี่จุดสาม แล้วก็เวลาการโจมตี หกจุดสี่ วินะครับผมทุกคน อ่ะ อัพไป สองหมื่น ปึ๊บ นี่ครับผม เริ่มเป็นทรง เอ โอ อี แล้วนะครับผมทุกคนนะ โอ้ เอ โอ อี นะครับผม damage อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น นะครับผมทุกคนนะ วงในการโจมตี ยี่สิบหกจุดสี่ นะครับผม แล้วก็เวลาโจมตีนะครับผม เจ็ดจุดสาม นะครับผมทุกคนนะ โอ้โห โคตรแรง แรงมากๆ แต่วงเล็กไปหน่อยนะครับผมทุกคน อ่ะ สามหมื่น ไป นี่คือตันแล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อ อาวิโด นะครับผม อืม skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนนะ นี่ เป็นวงบูมออกมานะครับผมทุกคนนะ damage จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น นะ หกแสนสองหมื่น เลยนะทุกคนนะ buff ของ G Feed ไปนะผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนนะ เราก็จะมาดู เอฟเฟกต์กันนะผม นี่นะผม โอ้โห โอ้โห โอเค แคปภาพเรียบร้อย มา ทุกคน เราก็ยังมีเออร์วินนะครับผม buff วนอีก หนึ่งร้อย บวกเป็นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ว่า damage ของอาเบโดจะเท่าไหร่นะครับผมทุกคน อ่ะ ขอ buff ก่อนเลยละกัน อืม โอเคนะครับผม อ่ะ ทุกคนลืมบอกด้วยนะครับผม อาเบโดวางได้กี่ตัวนะครับผม อืม วางได้สามตัวนะครับผม ตัวนู้นตัวหนึ่งนะครับ สามตัว วางได้สามตัวนะครับ อืม เอ โอ อี เหมือนกันนะ นี่เลยนะครับผม อัพตัน โอเค buff ของเราอยู่ที่สาม เอ้ย เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ buff หนึ่งร้อยมาแล้วนะครับ buff หนึ่งร้อย ปุ๊บ โอเค buff หนึ่งร้อยนะครับผม เอ่อ ไปส่ง ตี เอ โอ อี นะครับผม ระยะกว้างมากนะครับผม ไม่ ไม่มากนะครับผม แต่ก็กว้างอยู่นะครับ ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับผมทุกคนนะ ตีทุกหกวินะครับผมทุกคน วงอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก นะครับผมทุกคนนะ ไม่บวกอะไรมากนะครับผมทุกคน อ่ะ โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิว อาเบโดร่าง golden นะครับผม buff golden นะครับผมทุกคนนะ ที่พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะสุ่มได้นะครับผมทุกคนนะ ทุกคนนะ เป็นตัวแรกนะครับผมที่สุ่มได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ ไปเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าในไลฟ์สดหน้านะครับผมทุกคนนะ
遥か未来
ไปกัน
へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた。